ทุกท่านครับ คุณหมอนั้นเตือนคนที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เสี่ยงที่เป็นไวรัสตับอักเสบ บี ก็แนะว่าให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันครับ สวัสดีครับทุกคนผมยิมพจน์นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ถามว่ามีใครที่เสี่ยงบ้างคือคนที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เสี่ยงที่จะติดไวรัสตับอักเสบ บี เพราะว่าสมัยนั้นยังไม่มีการฉีดวัคซีนให้กับเด็กแรกเกิดอย่างทั่วถึงนะครับ ความรุนแรงของโรคก็คือตอนนี้ไทยมีผู้ที่ติดเชื้อเรื้อรังประมาณ สองถึงสาม ล้านคน เสี่ยงที่เป็นมะเร็งตับนะฮะอยู่ที่มากกว่าคนทั่วไปเนี่ยหนึ่งร้อยเท่าตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการติดเชื้อนะก็จะมาจากคุณแม่สู่ลูกตอนคลอด แต่ก็ติดเชื้อได้จากเลือดแล้วก็สารคัดหลั่งเช่นเข็มร่วมเพศสัมพันธ์ไม่ป้องกันรังการรับเลือด การสักหรือว่าการเจาะที่ไม่สะอาด วัคซีนช่วยได้ไหมช่วยได้นะครับ คือถ้าเป็นวัคซีนไวรัสตับอักเสบ บี ป้องกันได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่แน่ใจว่ามีภูมิหรือเปล่าให้ไปตรวจเลือดนะกลุ่มเสี่ยงอื่นเป็นยังไงครับ ก็จะมีกลุ่มคนที่อยู่ในบ้านที่เป็นพาหะ คู่สมรสติดเชื้อนะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์หญิงตั้งครรภ์ผู้ป่วย เอช ไอ วี ไวรัสตับ ซี นะการรักษาเป็นยังไง ถ้าเป็นระยะเฉียบพลันนะส่วนใหญ่หายเองได้ แต่ถ้าเป็นระยะเรื้อรังควบคุมโรคด้วยยาต้านไวรัส แล้วควรจะต้องมีการตรวจคัดกรองมะเร็งตับด้วยอัลตราซาวด์ทุกๆ หก เดือนด้วยนะครับ อันนี้ซีเรียสนะครับ ซึ่งเป้าหมายของ ดับเบิลยู เอช โอ เขาบอกว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยจะตั้งใจอยากจะลดจำนวนของผู้ที่ติดเชื้อใหม่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการเสียชีวิต หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยการฉีดวัคซีน การคัดกรอง การรักษา การเฝ้าระวัง เสริมภูมิคุ้มกันให้กับตับ และผู้ป่วยตับเรื้อรังก็ควรจะต้องฉีดวัคซีนไวรัสตับ เอ ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก ปอดอักเสบ โควิด สิบเก้า แล้วก็งูสวัสด์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นมะเร็งตับ การรักษาก็มีหลายวิธีนะ เช่น การผ่าตัด การจี้ก้อนมะเร็งนะครับ แล้วก็การฉีดยาเข้าหลอดเลือด รังสีบำบัด ยามุ่งเป้า แล้วก็ยาภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับ ฉะนั้น ผู้โดยสรุปก็คือว่าคนไหนก็เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ให้รีบไปตรวจ แล้วก็ฉีดวัคซีนตับ B นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันมะเร็งตับ เพราะโรคนี้อันตราย แต่ว่าป้องกันได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ